Buddhatesu dhammatesu saṅghatesu tesu ratanattaye nibbānapaccayo hotu. สาธุ พุทธบูชา สาธุ ธรรมบูชา สาธุ สังฆบูชา Paññavantā kittidhammayaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā upaddavā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Vanditvā sugataṃ nāthaṃ dhammañca saṅghañca uttamaṃ attano manasā vacasā so satthā dhammamuttamo ti. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ sahattiṃ vijeyyo sambodhajjhāji anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi saṅghaṃ taṃ paṇamāmi mahācetiyaṃ taṃ paṇamāmi mahābodhirukkhaṃ taṃ paṇamāmi buddharūpaṃ. สาธุ สาธุ Ukāsa bhante. ในที่ระการบัดนี้ ก็เป็นวันดี ดิถีอันวิเศษ เหตุว่าเป็นเวลาดีอันประเสริฐ อันจะทำมังคลกรรมอันเลิศ อบรมสมโภช เสกยองย่องยกรูปแห่งหลวงพ่อศรีคูณ ผู้ประเสริฐมีศักดาเลิศปรากฏ ทรงเกียรติยศขีณากว่าอรหันตาเจ้าทั้งหลาย ฝูงข้าทั้งหล ย ภายในมีพระอาจารย์มหาสราวุธ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ สามเณรเป็นเค้าเป็นประธาน ภายนอกมีผู้ใหญ่บ้าน กำนัน พี่น้อง ออกตนเฒ่าแก่ตุลาการ ลูกหลานเหลนหลอน จึงได้ชวนกันมาพร้อมพำทั้งภายในและภายนอก ได้พากันตกแต่งพร้อมน้อมเรานำมายังมธุบุปผามาลาดวงดอก ทั้งข้าวตอกดอกไม้และลำเทียน มาวางเวียนไว้เหนือขัน ปันเป็นห้ามโกธาตุ ปัทมาวิภาคเบื้องต้นหัวที ขอสมมาและถวายบูชา เถิงองค์ศรีสัมมาพุทธเจ้าตนเป็นเค้าเป็นประธาน ทุติยวโรโกฐานวิภาคอันถ้วนสอง ขอสมมาและถวายบูชา เถิงพระนวโรกุตตรธรรมเจ้าเก้าประการ อันประกอบด้วยสวากขาตาธิคุณโน อันล้ำเลิศอันประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งอันใด ตติยโกธาตุวิภาคอันถ้วนสาม ฝูงข้าน้อยขอสมมาและถวายบูชาเถิงพระอริยสังฆเจ้าตั้งแหกแต่เค้าแต่พระมหาอัญญาโกณฑัญญาตราบเถิง นัตตาลาหิสมมุติสังฆเจ้าในกาลบัดนี้แท้ดีหลี จตุถาโกธานวิภาคอันถ้วนสี่ ขอสมมาและถวายบูชา เถิงพระสมถกรรมฐาน พระวิปัสสนากรรมฐาน สู่องค์บ่เสร็จ ปัญจมโกธาตุวิภาคอันถ้วนห้า ขอสมมา และถวายบูชาเถิงคุณครูบาอาจารย์เจ้า มีหลวงพ่อสมเด็จลุน หลวงพ่อจีหอม หลวงพ่อเงิน หลวงปู่มาน หลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงปู่สมศรี ลกิตาสีโล อุปัชฌาย์อาจารย์ อันได้สั่งสอนพยัญชนะและอักขระธรรม พระอภิธรรมปิฎกทั้งสาม ทั้งปริยัติธรรมกรรมฐานทั้งมวล ทุกตนทุกองค์ว่าสันนี้แท้ดีหลี บ่ต่อแต่นั้นขอถวายบูชาแก่พระมหาเจติยธาตุทั้งพระบาท และพระมหาภูโลกาเจ้าสุสีสุแห่งอันถาปนาตั้งไว้แล้วแห่งห้องชมพูทวีป ลังกาทวีป และชั้นดาวดึงสาก็บ่เสด็จดังนั้น บัดนี้นาฝูงข้าทั้งหลาย ขออาราธนาองค์สัมมาพุทธเจ้า ตนเป็นเก๊าเป็นประธาน ขอจงมีธรรมะเมตตากรุณา อวยหน้าปฏิฆา หารับเอาแล้วยังเครื่องอามิสาบูชาทั้งหลายฝูงนี้แล้ว แม่นว่ามูลศรัทธาฝูงข้าทั้งหลายหากได้ประมาทคารวะคารวะด้วยกายวจีมโนทวารในอิริยาบถทั้งสี่ บ่รู้แจ้งที่สังใดกระทำบ่ชอบผิดจากขอบประเพณี แม่นว่ามีอเนกชาติ สังสารชาติได้ประมาทแล้วบ่ได้สมมา ดังนั้นก็ดี ก็ขอองค์พระมุนีศรีสัมมาพุทธเจ้าตนเป็นเก๊าเป็นประธาน จงมีธรรมะเมตตาไพโผดละลดโทษให้หายกลายเป็นอโหสิกรรม ขออย่าได้เป็นนิวรธรรม กรรมอันจะเป็นบาป อันจักกำลาบหาบเสียยังมรรคา คือว่าหนแห่งห้องนิรพาน แก่ฝูงข้าพเจ้าสักเยือสักยามแท้ดีหลีนา โอกาสบัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายจักได้กระทำมังคลกรรมอันประเสริฐ เปลี่ยนผ้าสบิงมงคล พร้อมทั้งบูชากิริยาด้วยดวงดอก มีทั้งน้ำอบและน้ำหอม ดวงดอกไม้และมาลา เฮ็ดตามฮีตขีดตามคองแต่โบราณ โบราณอาจารย์เพิ่นพาจัดแจงได้ตกแต่งมา ได้เป็นวันสงกรานต์ให้นำพระสงฆ์ลงสรงน้ำ เพื่อให้อยู่สุขกินเย็นตามฮีตแต่โบราณ ให้เกิดเตชะฤทธิศรีอานุภาพวุฒิจำเริญแก่โลก เมื่อหลวงพ่อศรีคูณนั้นตั้งอยู่ในสถานที่นี้ ขอกราบอาราธนา อัญเชิญดวงญาณทั้งมวล อันพระสัพพัญญูพุทธเจ้าหากได้บำเพ็ญมาบารมี 30 ทัศ สี่อสงไขยปลายแสนมหากัป ได้ตรัสพญาสัพพัญญุตญาณเป็นพระแล้ว มายังอันว่าฝูงข้าทั้งหลายนำมาก็ขอน้อมไหว้ปะทะตังกูแห่งพระพุทธเจ้า อันว่าผู้นาทั้งมวลขออาราธนา มาตั้งอยู่ในพิมพาสาลูกเจ้าทุกเมื่อทุกยามเถิด ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้าได้ถึงสอนสัพพัญญุตญาณในกาลเมื่อใดดังนั้น ญาณัง อันว่าญาณอันนั้นหากพิสูจน์บ่ได้ ขอโอกาสอาราธนา มาตั้งอยู่ในรูปเหมือนหลวงพ่อศรีคูณ ตราบต่อเท่า 5,000 พระวัสสา อันว่าญาณ 16 ก็ดี อริยสัจธรรมทั้งสี่ก็ดี มรรคญาณทั้งแปดก็ดี โพธิปักขิยธรรม 37 ก็ดี ขออาราธนาเข้ามาตั้งอยู่ในฮูปแห่งหลวงพ่อศรีคูณทุกเมื่อ เพื่อเป็นที่ไหว้ที่สักการะบูชาแก่คนและเทพยดาทั้งหลาย ตราบต่อเท่า 5,000 พระวัสสา และขอโอกาสอาราธนาเทพบุตร เทพดาอินทร์พรหมยมราช ตนองอาจมีฤทธิ์อิทธิ อรชรเดชา สู่ตนสู่องค์ รักขันตุจงมาอภิบาลปกป้องฮักษายังฮูปแห่งหลวงพ่อศรีคูณ กับทั้งวัดวาศาสนาที่นี้ เจ้านี้อยู่กับศาสนาตราบต่อเท่า 5,000 พระวัสสา ผู้ใดได้มาบูชาและกราบไหว้ ขอให้มีใจใฝ่ทางศีลและธรรม แม่นว่าปรารถนาเอาหยัง สุขสามประการ คือสุขในเมืองคนและเมืองฟ้า สุขอันมีในแหล่งหล้านิรพาน ก็ขอให้สมดังคำมาดคำปรารถนาทุกอย่างทุกประการทุกยามเที่ยงแท้ก็ข้าเทอญ สาธุ สัคเค จะ กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันทะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะระถะระวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ สุนันตุ โภนโต เย เทวา สังฆา ดูราเทพดาเจ้าทั้งหลาย สัคเค กาเม อันอยู่บนสวรรค์ ชั้นกามภพหกชั้น รูเป ในรูปภพ 16 ชั้น สิริสีขรัตตเต บนยอดเขาและเหวห้วย จันตริกเข วิมาเน ในวิมานอากาศ ทีเป ตนอยู่ในทวีปต่างๆ มีอุดรกุกุทวีปเป็นต้น ละเท ตนอยู่ในขงเขตเมืองไทย คาเม ตนอยู่ในหมู่บ้านตะรวนคานี ตนอยู่ในพงไพรป่าไม้ เคหาวัตถุมหิ เขตเต ตนอยู่ตามเฮือนซานและบ้านซอง อีกทั้งไฮ่และโฮงนา ภุมมา ตนสถิตรักษาอยู่ภาคพื้นแผ่นดิน อันมีแม่ธรณีเป็นเค้า ชะละถะระวิสเม ตนอยู่ในแม่น้ำและฝั่งสมุทร ยักขาคันธพนาคา ขออัญเชิญทั้งพระเวสสุวรรณ ผู้เป็นราชาของยักษ์คนธรรพ์และนาคราช ติฏฐันตาสันติเก ทั้งอยู่ไกลและอยู่ใกล้ได้ยินเสียงผู้ข้าเชิญแล้ว ขอจงได้เสด็จมาให้พรลูกหลาน ทุกตนทุกคนให้อยู่สุขสวัสดีเป็นสุขี ตราบเท่าอายุเจ้าได้ 120 ปี เหมือนดังนางวิสาขาอุบาสิกาทุกคนทุกตนเทอญ สาธุ